อยู่นำเพิ่นอยากบันดลบันดาลใจ ให้ลูกหลาน มีอยู่มีกินก็เฮ็ดเอาทำเอาสร้างบุญบารมีเอา
อื
ครับ
ม
คันผู้ใดสร้างได้ถือศีลหาไปได้นี่ก็พ่อได้ใช้ได้สอยไปเด้อเพิ่นก็เข้าฝัน
อื
ค่ะ
ที่นี่ผู้เข้าเจ้าสลาดผู้เข้าเจ้าไข่เน่เข้าเจ้าก็ซื้อหลายก็ได้
ม
โอ
หลาย
ครับผม
้เข้าฝันได้เลขนี่
เข้าเจ้าก็เข้าเจ้าก็ให้เข้าเจ้าก็ให้สุงวดหั่นละให้ให้
อืม
ให้อยู่คันคันบ่ให้จักสิได้ใส่มาเฮ็ดจังซี้
โอ
เออ้ก็ให้อยู่ดอก
อย่างเช่นงวดนี้จ้ะได้ข่าวดีว่า
เอองวดนี้เพิ่นก็ได้ของเพิ่น
เพิ่น เพิ่นอธิษฐานหยังไว้จ้ะ
อันเพิ่นว่าปู่อยู่จังซี่บักบกสุกจักหน่อยมันสิบ่หล่นใส่หัวปู่บ่
ครับ
อืม
เออคันมันสุกมานี่มันหล่นหลายๆนี่ปู่ก็สิดำสิกำ
อืม
ข้าจันก็บันดลบันดาลใจให้หนูได้เด้อคันหนูได้หนูสิอั่น
อ้อ
ให้แม่เล่าไปแก้นเหล็กมันมาเฮ็ดสิมุงสิหาให้สิเฮ็ดให้
เออครับ ครับ
เพิ่นได้ถูกบ่จ้ะ
อืม
บัดนี้เพิ่นก็เลยซื้อใบลอตเตอรี่
จ้า
เออ
ครับ
กันเลยซื้อหม่องหนึ่งหันหกใบ
เออ
เพิ่นก็เลยโอ้ยได้เก้าเก้าว่าซั่นเพิ่นเพิ่นโทรมา
โอ้ ครับ อืม
เออบัดนี้ก็
อืม
อืม
น้องนุ่งเพิ่นก็ได้น้ำแดเพิ่นก็เลยว่าซอยๆกัน
อืม เออ
ก็ว่ามันสิเฮ็ดแบบว่าบ่ได้หรูหราหลายเพราะบักบกบ่หล่นใส่เพิ่นจังซี่นะ
อืม
มุงหลังคาไว้พออยู่เนาะ
มุงหลังคาพอเพิ่นอยู่ได้คันแม่นเพิ่นได้หลายๆคันได้หลายๆก็สิเฮ็ดให้ดีขึ้นจังซี่ล่ะ
อืม เออเพราะเพราะว่างวดที่แล้วได้
อืมคันได้หลายๆอันเพิ่นได้เก้าเก้าไปนี่ปู่เนี่ย
เก้าเก้าไป ครับ
อืมเพิ่นได้เก้าเก้าไป
อืมครับ อืม
เออ
อืม
อันซุ่มซุ่มงวดก่อนหันเพิ่นได้เพิ่นก็มามุ่งเทิงหน้าหันแม่นเพิ่นได้อันหกห้า
เออ เออ
เพิ่นได้หกห้านี่ยายอยู่อันยายก็ว่าซื้อให้จักใบได้เด้อว่าซั่น
เออ
ลูกเขาก็เลยซื้อให้ใบหนึ่งหกห้าก็เลยได้ใบเดียวหั่นแหล้วพอได้ซื้ออันปลาทูปูเข้มพอได้ซื้อผงชูรส
เออ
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 <laughs>
<laughs> ค่ะ
เอาบอกความจริงยายตัวบ่
ครับ
<laughs> แม่นแม่น
เป็นนักอยู่ศีลห้าอยู่เออ
ครับผมครับอืม
จ้ะ
ก็เลยว่าโอ้ยคันบุญบารมีมีอีหลีก็ให้เพิ่นได้แพร่ผายอันอันบุญบารมีไปหลายๆแล้วให้มีคนมาสร้างแล้วสิเฮ็ดให้ดีๆสิได้หินได้
อืม
ค่ะ
หยังมาเทให้จอดรถจอดลายายก็ว่าไป
ครับ ครับอืม
คันแม่นมีอีหลีคันได้อีหลีก็ขอมุ่งให้เพิ่นเขาพรรษาครูบาเขาพรรษานำเด้อจำพรรษานำเด้อว่าซั่น
โอ้คือ อั่น กุฏิกำลังเฮ็ดบ่แม่
อืม
กุฏิกำลังเฮ็ดบ่ทันได้มุงบัดนี้เพิ่นก่อบัดนี้ผู้ก่อเป็นก็ก่อไปบัดนี้มุงมุงบ่มีแนวมุงอะนะบ่มีแนวมุง
ครับผม อืม อืม อืมครับผมอืม
ยายก็เลยมานอนอยู่หลายคืนแล้วล่ะอยู่โดนแล้วล่ะบ่ได้ไปบ้านจังซี้
อืม
ครับผม
บัดนี้เพิ่นได้ว่าอธิษฐานเอาตัวยายว่าซั่นอธิษฐานก็อธิษฐานก็อยากให้ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นพุ่นแล้วได้ยายบ่มีเงินซื้อบ่ว่าว่าไปนะ
ครับ ครับอืม
อื
อ๋อ
เออยายบ่มีเงินซื้อผู้มีเงินซื้อซื้อให้ได้เด้อ
ม
คือ
อืม
เออ
คือแม่มีโชคมีลาภแม่ก็เลยมามุงอันนี้แหละครับผมมุงหลังคาบ่
อัน มีมีมีลูกเขาได้เขาได้เขาโทรมาเขาโทร
โอ้ลูกเขาได้
อืม
มา
อ๋อ
พอดีเขาโทรมาเขาเลยว่าแม่มาแกเอาหยังเด้อ
อืม
เอ้าจังไดคือว่าจังซั่นหนูเข้าแล้วได้หนูอั่นได้หกใบห้องท้องแล้วหนูได้อีกว่าซั่น
โอ
เออ
้
อื
สาธุ
เออหนูได้เก้า
ม
สาธุ
เก้าหนูมาหนูไปกราบไปไหว้มื้อนั้นเพิ่นมาเพิ่นซื้ออีหยังมาเพิ่นซื้อผลไม้ซื้อหยังมานะ
ครับ
ครับ
ซื้อเทียนซื้อหยังมาเอ้าว่าซั่นอันผู้ใดซื้อน้ำยาล้างถ้วยซื้อน้ำยาล้างหัวส้วมมาอันอันคนที่ได้เก้าเก้านี่ล่ะ
อืม โอ
เออ
เพิ่นเฮ็ดบุญ้ก่อนนั่นแหมเพิ่นน่ะซื้อมาแล้วก็ตั้งให้คนเบิ่งอยู่ดีอยู่กว่าน่ะเขาเจ้าว่าอ้าวคือมีอันน้ำยาหลายแท้ว่า
เออ
สา
ซั่น
อะไรอะ
คือมีอันน้ำยามันบ่เคยมีหลายขวดเนาะเขาเจ้าว่า
เออ
เลข <chuckles>
อันย่างละอันย่างละเครื่องโหลอิหยังนี่แหม่บ่เคยมีเห็นไหม
ครับผม
เพิ่นได้เก้าเก้าพะนะอันปากก็เลี้ยวเลี้ยวแล้วเพิ่นได้เก้า
เออ
โอ
เก้าเพิ่นเพิ่นซื้อมาแล้วเพิ่นจะค่อยถือน้ำกรด
้
อืม
อันตั้งอยู่ขวดน่ะมีน้ำยาล้างถ้วยมีน้ำยาล้างหัวส้วมเด้
ครับ
ครับผม
บัดนี้เพิ่นเรามีกล้วยบักหวีใหญ่ๆแต่เพิ่นบ่ได้เก้าเก้าอ่ะ
ครับ
อืม
อืม
เพิ่นมาเพิ่นซื้อผลไม้มาน่ะ
ครับ
อันอันนี้ยายก็เว้าตามความจริงไปโลดเด้
อืม จ้าจ้า
อืม
ว่าสิเมื่อบ้านเด้ว่าอยู่พุ่นลูกก็ตกกาบัดนี้มันเป็นแต่เมื่ออยู่บ่โทรก็มาเอ้
เออ
อืม
ยหนูสิมุ่งให้เด้อว่าซั่นก็
โอ
เออ
เลยไปแจกข้องมามุงเออ
ยขนคิงลูก
อืม ครับ
ก็เลยไปซื้อของ
ที่นี่กุฏินอนอยู่เมื่อคืนนี่เพิ่นก็บ่เว้าล่วงหน้าเนาะก็เฮ็ดแนวกินแล้วเนาะ
ครับ อืม
ตื่นมาเช้ามาเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นหมานจังไดผู้เพิ่นว่าเพิ่นเว้าหลายมื้อได้ว่าสิมามาอยู่นี่สิมาพักนี่
เออเออ เออ
ค่ะ
เพิ่นมาแต่ภูเก็ตเพิ่นสิมาพักนี่เพิ่นเลยว่าเตรียมตัวมุงกุฏิได้เลยว่าซั่นเดี๋ยวโอนตังให้ปู่เด้อว่าซั่น
เออ เอออืม
ไม่โชคอีกแล้วตัวนี่ว่าซั่นก็ไปได้ตื่นมาเช้ามาเพิ่นไป
<chuckles> เออ
เออ
มังมังเอานางลามาย้ายก็เฮ็ดไปตามความจริงนี่ล่ะ
ครับ อืม
ครับ
จ้า
เออ
บ่ได้ตัวไผแล้วแต่ไผสิมีบุญบารมีถึง
งบหลายปานใดล่ะคุณแม่มองหลังคานี่
อันบ่ว่าเท่าใดเฮ็ดไปฮอดหม้องใดมันแล้วก็แล้วคันมัน
ไปเรื่อย
เออ
บ่แล้วก็วางไว้
เออ
นั่นวางไว้ก็อยู่หน้าวัดหั่นวางไว้
ๆอ๋อ
เออ ๆ ครับ
จ้า
อันนั้นก็วางไว้คันฝนตกมาสิได้สูบน้ำออกกันปู่ย่าเหลือตนคันเจ้าที่เจ้าภูมิเหลือตนกะกับบันดลบันดาลใจให้ได้ซะพุ่นพุ่นมองมองที่มุ่งไว้ใส่เหล็กไว้บ่ทันได้บ่ทันมี
เออ ครับ เออ
ครับ
สังกะสี
จ้า
อืม
ฮ้วย มันคือบ่เป็นงวดที่แล้วล่ะฮึ คือเอามางวดนี้ล่ะ
ใส่
ใส่
เอาอัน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 นี้อยู่นี่ศูนย์สามตั้งแต่งวดทันไอเดือนมาเห็นที่หลังเด้อ
หั้นเด้ ฮะ
อยู่น้ำปูทวดนี่อยู่น้ำปูทวดนี่เด้อ
เอา อยู่เสานี่สามเก้าศูนย์
สามเก้าศูนย์นี่แหมครับ
แม่นครับไม่ใช่ปู่ชีปะขาวจะให้โชคเหรอครับ
อ้าวเพิ่นซื้ออยู่ผู้นั้นผู้ผู้ที่ข้วยงามนี่ซื้ออยู่เก้าศูนย์น่ะลูกเพิ่น
คูณห้าเก้าศูนย์เออ
เออ
ลูกเพิ่นได้ลูกเพิ่นกินได้เก้าค่ำ
เออ
กินข้าวเนี่ย
เออ
อิ่มเพิ่นเคยมาบวชอยู่นี่เจ็ดมื้อ
เออ
ครับผม
อืม
เพิ่นเพิ่นกินได้เก้าค่ำแม่เพิ่นเรียกว่าห่วยถ้ามันกินได้ซ้ำนั่นก็สิมีเปอร์เซ็นต์อีหยังพ่ออันนั้นว่าซั่น
เออ
สั่นแม่ก็ซื้อเก้าศูนย์ให้เด้อลูกเด้อว่าซั่นซื้อแล้วแล้วเก้าศูนย์
เออ เออ
เราบ่ได้แล้วบัดนี้บ่ได้ก็สร้างแล้วฟันบักผ้าน้ำหอมใส่รถให้แล้วนะค้นหาบักกัน
เออ <laughs>
อีหลีว่าแม่ตั้งเราเรียน
เออ
ครับ
ซับหน่อไม้ให้เป็นตาเลย
เออ
ขนบักม่วงให้เป็นหยังว่าซั่นเฮ้ยบ่ได้ซื้อเป่าซื้อเก้าศูนย์ว่ากินได้เก้าค่ำกินอยู่ได้นี่
เออ
กินได้เก้าค่ำ
เออ
เป็นได้เก้าครับ
ก็ถือว่ามวนมวนได้ลูกมวนอยู่เด้มวนอยู่เด้อ
ครับผมครับ
อืม
เก้าเก้าอยู่เด้
มีศูนย์ตั้งแต่งวดอันศูนย์สามปูนี่ศูนย์ขาสั่นอยู่ยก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 
อื ม
บ่มีผู้ใดไปไกลเราเราศูนย์แห้งเนาะ
อืม
บัดนี้แม่แม่แม่เพิ่นกล้าเนาะแม่ว่าอันเอาล่ะมนุษย์ก็เป็นจัง
ดึงเลขกันนะ
โอ๊ยกำลังเฮ็ดใหม่
ซี่ล่ะหลวงพ่อเอ้ยว่าซั่น
ๆ หือ
ครับ
อืมก็เป็นจังซี่ล่ะมนุษย์ก็ได้ว่าซั่นอืม
กำลังสร้างส่วนมากจะแม่นเนาะแม่เนาะ
ก็คิดว่าเพิ่นสิเมตตาสงสารเด้
เออ
เพราะว่ายายนี่เฮ็ดด้วยความบริสุทธิ์ใจได้เฮ็ดซุมื้อซุมื้อเฒ่าๆอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วแต่ว่าก็เฮ็ด
ครับ
จ้ะ
เฮ็ดความสะอาดให้ว่าเอ้าอยากได้บ่มีความสะอาดเด้เพิ่นเทศเพิ่นก็บ่มักเด้เนาะแม่นบ่ล่ะเพิ่นก็มักความสะอาดแล้วก็บ่ให้อึดอยากอึดกินแม่นบ่ล่ะ
ครับผม ครับ
ถึงจะจนก็ให้จนมีมีมีความหวัง
ครับ
เออจนให้มีความหวังว่ามื้อใดเนาะ
พอดีกำลังสร้างเนาะครับเนาะเพิ่นเขียนเลขใส่คานนี่ไว้
ดังตึ้มแม่นบ่มื้อใดเนาะลูก
ครับผม
เอฟ ซีครับ
ศิษย์ลูกหา
แม่น
ก็เลย
สิตึ้
แม่น
เอาไปเป็นแนวทางเนาะครับเนาะของปู่ขาวครับเอฟ
มมา เออ คันบ่มีคันบ่มีความหวังจักสิหาสิเฮ็ดไปหยังเนาะลูก
ซี ครับ อืม
แม่นคน
เนาะเออ
ครับ
เฮาแม่นมีบ่มีก็มีความหวัง
ก็มีความหวัง เฮาต้องคิดว่าเออภาวนาไปพุทโธไปเมื่อใดมื้อหนึ่งเฮาก็สิพ้อสิเจอความดีความงามเออคือลูกคือเต้านี่มันหาก็สิมันได้แม่นบ่มันเฮ็ดก็มันทำไป
แม่ฝันไปงวดนี้
กะลูกกะเรื่องฝันก็ฝันอยู่ดอกลูกแม่ทำเว้าบ่ได้เรื่องความฝันย้านมันมันย้านมันบ่ถูกต้องคำฝันเนี่ยย้าน
โอ
ที่
พาพาหมู่เป็นทุกข์
้ โอ้ ครับผมแม่
อืม
อืมก็เลยบ่อยากเว้า
<laughs> อืม
ก็ขอให้เห็นคือจั่งบันดลบันดาลใจ
จ้ะ
ครับ
เออบังบังเอิญตรงกันเออตรงกันทุกอย่างทุกอย่าง
ตรงตัวไหนแม่
ตัวใดล่ะแม่โตชอบตัวใดเอา
อ่ะ เออ
แม่แม่ชอบตัวไหนครับ
ยังยังเลยตัวนี้ยังยังเลย
ยังวะ แต่แต่แต่อันนั้นชอบไหมครับแม่
อันนี้มาใหม่ได้แม่นี่
เออ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
สามเก้าศูนย์คูณห้าเก้าสี่นี่อันเป็นเบอร์เล็กมันบ่
เออ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปเรื่อยๆยังหลายมื้อลูกเออเดี๋ยวมันสิเป็นครึ่งวัดว่าหันเด้
ครับ
เป็นจังไดค่ะ
เออใจร้อนงวดว่าหันใจร้อนเกินไปเด้
โอ
ซื้อแล้วเอา
้
อืม
คืนบ่ได้เด้
อืม
บัดมาเห็นอยู่ทางหลังด้านหลังของปู่มาไหว้ปู่ทวดจังซี่เพิ่นมาตื่นก็เป็นเด้
โอ้ส่วนมากจะเห็นอยู่บริเวณนี้บ่แม่
โอ้แม่
เอาครับเอฟ
เออบริเวณนี้แหละมาวัดมาแต่วัดวัดวัด
ซีครับก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับโดยทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทาง
ปู่สั่งวัดเป็นของมาปู่ขาวก็มีคนมาทุบ
ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางความครับขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้า
มีพระมาอยู่สายป่าเพิ่นว่าเอาออกบ่ได้
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็เลยทุบไปซะ
อืม